สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเหมือนเคยนะคะ กับรายการเกร็ดความรู้สมุนไพรซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณทิพาพรคุณศรีประธานกลุ่มสมุนไพรบ้านดงบัง ให้เกียรติมาให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทิพาพรคุณศรีค่ะประธานกลุ่มสมุนไพรบ้านดงบังนะคะวันนี้ก็จะแนะนำสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือฝางนะคะฝางตัวนี้จะบำรุงหัวใจบำรุงเลือดนะคะแต่อายุอายุการให้ตัวยาคือยาวนานมากนะคะต้องห้าปีขึ้นไปใช้แก่นมันนะคะต้มน้ำออกมามันจะเป็นสีบานเย็นสวยงามมากนะคะใช้น้ำต้มดื่มแล้วก็อย่างที่บอกนะคะคือบำรุงเลือดและบำรุงหัวใจ นะคะอันนี้จะเป็นไม้ยืนต้น นะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทิพาพรคูณศรีและกลุ่มสมุนไพรบ้านดงบังมากนะคะที่กรุณามาให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรกับเราและท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเที่ยวชมหรือเลือกซื้อก้าสมุนไพรก็สามารถแวะมาได้ที่สวนสมุนไพรบ้านดงบังนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ